สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคของเตาจรวดกันนะครับ คือผมเพิ่งทำคลิปนะครับ การทำเตาจรวดไปนะครับ และหลายๆ คนก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับ ว่ามันมีหลายช่องทางออนไลน์ที่เขาขายเตาจรวดกันอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ย เทคนิคจริงๆทำยังไงให้ไฟมันแรงนะครับ ให้ไฟแรงแล้ว บาง ช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยนะครับ อุปกรณ์เขาก็จะปิดฝาสนิทนะครับ มันจริงไหมในการที่ปิดฝาสนิทแล้วมันดียังไงไฟมันจะแรงไหมนะครับ แล้วจะทำยังไงให้เตาจรวดเนี่ยไฟมันแรงเหมือนแก๊สมันพุ่งจริงๆเอาจริงเอาจังเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็นเทคนิคนะ ที่เขาทำกันอยู่ก็ไม่ได้จกตาหรอกนะครับ แต่ทีนี้มันมีเทคนิคที่ควรรู้นะครับ ว่าถ้าเราอยากสั่งได้ดังใจแบบเนี้ยนะครับ ดูนะครับ อันนี้หุงข้าวเลยนะ นี่นะครับ แล้วก็ควันมาทำไมล่ะจ๊ะพัดไปทางอื่นสิเธอ เนี่ยนะครับ ดูนะ อันเนี้ย เห็นไหมเนี่ยที่มันขึ้นแรงแบบเนี้ยเพราะอะไรนะครับ มีเทคนิคอยู่ อันเนี้ยผมเพิ่งได้ลูกน้องได้คนงานใหม่มาวันนี้นะครับ ก็เลยมาสอนใช้เตาจรวดนะครับ เพราะว่า หนึ่งไฟมันแรงหุงข้าวได้เร็วนะครับ แล้วก็ประหยัดฟืนไม่ต้องซื้อถ่าน เพราะไม้จริงๆเนี่ยลมพัดแบบนี้นะครับ สังเกตควันนะมันจะไปซ้ายไปขวาใช่ไหมถ้าเป็นเตาธรรมดาลมพัด เรื่องของไฟมันก็จะไปที่อื่นนะครับ ถ้าไม่สุมหนักๆจริงๆอ่ะสุมหนักเกินบางทีหูหม้อไหม้อีกนะครับ อันนี้คือปัญหาที่ผมก็ทำเหมือนกันเพราะว่าผมนึ่งถั่วให้ม้ากินนะ อันเนี้ยเรา นี่นะครับตั้งข้าวจริงๆนะครับ ตั้งข้าวจริง ๆ ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ทีเนี้ยก่อนที่มันจะสุกเนี่ย เทคนิคนะครับ หนักๆเลยนะครับหนักๆหลักๆเนี่ยหนักๆเลยที่อยากได้ไฟแรงๆเนี่ยควรทำยังไงนะครับ หลักๆก็คือ ไฟมันจะแรงจะหนักขึ้นแบบแก๊สได้พุ่งบู้บู้บู้ได้นะครับ คือหนึ่งนะครับ ฟืนนะครับ ฟืนเนี่ยมันจะต้องมีขนาดที่ไม่ยาวเท่าท่อนะครับ ไม่ยาวเท่าท่อนะครับ ฟืนตัวเนี้ยเหมาะสุดๆเนี่ยผมอะทำตูดมันไว้ตรงนี้นะครับ ตะแกรงอยู่ตรงนี้นะ ตะแกรงอยู่ตรงนี้นะครับที่ถ่านมันจะลงอะผมไม่ ได้ตัดตัวเนี้ยเป็นเฉียงนะครับ 45 องศาแล้วมาประกบกับตัวนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ฟืนเนี่ยนะครับมันจะลงได้ถึงตรงนี้นะครับ ที่ผมทำไว้นะ ตรงนี้นะครับเอามือจิ้มไม่ได้แล้วเดี๋ยวนิ้วสุกนะครับ ตรงอยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาตัดเนี่ยควรจะตัดให้ฟืนน่ะมันอยู่แค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เอง อย่าให้มันยาวมาถึงนี่นะครับ ให้มันอยู่แค่นี้เพราะว่าเชื้อเพลิงมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วไฟมันจะลุกขึ้นแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ายาวเกินนะครับ เหมือนที่เราเห็นในคลิปเนี่ยเขาก็ใส่ให้มันดูสวยหรูฮารุฮารา แล้วเขาก็จะเปิดฝาตัวนี้ไว้แล้วเขาซุกไม้ใส่ใช่ไหม ทีเนี้ยพอไฟมันติดจริงๆเนี่ยนะครับ พอไฟมันลุกมันลามขึ้นมาเนี่ยมันจะมาโผล่รูนี้นะครับ มันไม่ได้ออกรูนี้ละนะครับอีที่มันออกรูเนี้ยตอนเขาโฆษณาแรกๆเนี่ยคือไฟมันไหม้ปลายอยู่นะครับ แต่ในความเป็นจริงนะไฟมันจะต้องลามมันก็จะออกทางรูนี้แทน มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดให้สั้นเพื่อให้ไฟเนี่ยเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับไม้เนี่ยมันกองอยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ อันนี้หนึ่งละนะครับก็คือหลักการที่จะทำให้ ไม้นะครับมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ไฟมันแรงแบบที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือจะต้อง ประมาณครึ่งหนึ่งของท่อนะครับผมไม่รู้ว่าของคุณอะยาวเท่าไหร่ประมาณเนี้ยนะครับไม่ให้เกินกว่านี้นะไม่งั้นไฟมันย้อนนะครับมันก็จะไหม้พอไหม้ปุ๊บมันลามขึ้นข้างบนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับทีนี้เนี่ย ไอการที่เห็นไฟลุกแบบเนี้ยผมใส่แก๊สไว้ข้างล่างหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับ <laughs> นะแต่มันคือเทคนิคไอ้ตัวนี้เห็นไหมผมเปิดปล่องไฟไว้เห็นไหม ในการที่เราเปิดปล่องไฟไว้แบบนี้ปล่องควันเนี่ยความจริงเป็นปล่องควันนะครับควันไฟจะออกตรงนี้นะครับ แต่ซึ่งความจริงเนี่ยตอนจุดใหม่ๆเนี่ยมันออกทั้งสองฝั่งนะครับ มันออกทั้งสองฝั่งออกทั้งรูไฟนี่ออกทั้งนี่นะครับมันจะออกทั้งสองฝั่ง ทีนี้เนี่ยพอเราไม้มันถูกเผาจริงๆแล้วมันเกิดเป็นไฟเนี่ยนะครับมันก็จะควันจะออกทางนี้นะครับทีนี้เนี่ยตัวนี้นอกจากเป็นควันและใส่เชื้อเพลิงแล้วเนี่ยถ้าเราแง้มไว้นะครับเท่ากับอากาศมันก็เข้าอีกทางนึงนะครับพออากาศเข้าทางนี้แล้วเชื้อเพลิงมันอยู่ระดับนี้อยู่แล้วมันสั้นเนี่ยไฟมันไม่ตีย้อนนะครับมันก็จะพุ่งขึ้นตรงนี้เท่ากับว่าเหมือนเป็นการเร่งนะครับอันนี้เท่าที่ใช้แล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับก็เลยเอามาบอกกันต่อนะครับไม่งั้นเนี่ยมันไม่มีใครมานั่งอธิบายให้ฟังอย่างนี้หรอกนะครับ เขาก็จะสร้างภาพสวยหรูเพื่อที่จะขายของอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็บอกกันเป็นวิทยาทานกันไปใครดูอยู่ก็ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยแล้วกันนะครับกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยจะได้เห็นคลิปใหม่ๆเห็นไหมมันแรงจริงๆนะครับแรงขึ้นแรงขึ้นเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า <coughs> ถ้ายิ่งเปิด ตัวนี้อีกนะครับมันจะยิ่งแรงกว่านี้นะครับ เนี่ยถ้าเปิดตัวนี้หนักเนี่ยถ้าเปิดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยจะแรงกว่าเดิมเห็นไหมนะเนี่ยนะครับแรงแบบเป็นแก๊สเลยเห็นไหม นี่นะครับเอา iPhone ไว้ใกล้ๆเตาเดี๋ยวก็เกิดความร้อนอีกเนี่ยเห็นไหมแล้วเชื้อเพลิงนะครับ นี่ลิ้นจะพันกันอยู่แล้ว นี่นะครับผมก็ใส่อยู่แบบนี้นะครับ พอมีอากาศเนี่ยมันจะขึ้นไปทางนู้นแต่ถามว่าเชื้อเพลิงอ่ะเห็นไหมมันจะลามขึ้นมาหาปลายฟืนเห็นไหมเพราะตรงนี้ก็มีออกซิเจนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยถ้ามันลามมาจริงๆเนี่ยเราควรปิดนะครับถ้าเราปิดหมดนะครับปั๊บไฟมันจะ drop ลงนะครับไฟมันจะอ่อนมันจะเบาลงเห็นไหมไฟจะอ่อนลงเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วถามว่า ถ้าเปิดล่ะแง้มนิดนึงเนี่ยเข้มขึ้นมาเลยเห็นไหม พุ่งเป็นแก๊สเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่สำคัญถ้าเราจะนั่งทำหุงต้มเลยหรืออะไรเลยก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรานั่งคุมนะ ในกรณีไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับก็แง้มมันไว้นิดนึงนะครับแง้มมันไว้นิดนึงให้อากาศเข้าไม่ต้องเยอะต้องมากมายนะครับไม่งั้นเนี่ยไฟมันย้อนนะครับเวลามันไหม้มาถึงต้นปลายไม้มันเนี่ยนะครับต้นปลายฟืนเนี่ยนะครับแง้มไว้แค่นี้แหละไม่ให้ไฟมันขึ้นนะครับเนี่ยไฟมันก็จะไม่ขึ้นมาเห็นไหมมันก็จะไปวิ่งเส้นนู้นแทนดูเห็นไหมมันออกเป็นแก๊สเลยนะครับ แต่ถามอ่ะก็จบไปนะครับหนึ่ง เรื่องของ ฟืนนะครับเรื่องของฟืนละหนึ่งนะเทคนิคนะเรื่องของฟืนหนึ่งสองคือฝานะครับการควบคุมไฟนะให้แรงไม่แรงคืออยู่ที่ฝานะครับมันต้องสัมพันธ์กันระหว่างฟืนฝานะครับเสร็จปุ๊บนะครับในเมื่อฟืนฝาไปแล้วมีอะไรอีกนะครับเชื้อเพลิงนะครับไอ้ฟืนนี่แหละนะครับแต่กลับไปข้อแรกเป็นฟืนแต่ฟืนในที่นี้เนี่ยมันควรเป็นฟืนยังไงนะครับ หัวใจมันเลยนะครับถามว่าของที่ดีที่สุดสำหรับผมเนี่ย ไม้ที่มันแรงจริงๆเนี่ยเชื่อไหมมันคือไม้พาเลทนะครับ อุ้ยมันใช่เหรอดูเนื้อหนังมันไม่น่าจะแรงเลยโม้เปล่าวะเนี่ยนะ ไม้พาเลทเนี่ยเป็นอะไรที่ work มากนะครับ เป็นเชื้อเพลิงที่แรงมากนะครับในการให้ไฟนะครับเป็นไม้ที่ให้ไฟแรงมากแล้วก็ไม้อย่างอื่นทุกชนิดได้หมดเลยนะแต่นี้พูดถึงนะถ้าหาได้แบบใกล้ตัวเห็นเขาทิ้งอะไรเงี้ยเขาไม่ใช้เนี่ยตัวเนี้ยดีมากแต่ไม่ใช่เนื้อ ฟูๆแบบนี้นะมันจะต้องเป็นเนื้อแบบนี้นะครับเป็นเนื้อหนาๆแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นเนื้อหนาๆแบบนี้แล้วเราก็ตัดเป็นชิ้นสั้นนะครับตัดชิ้นสั้นแล้วก็เราก็ใส่เข้าไปมันจะไหม้เร็วนะครับไหม้ไฟแรงมากเลยนะครับไฟเนี่ยแรงมากยิ่งเอาไปเผาอบเป็นถ่านเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเร็วนะครับเร็วแรงให้ไฟแรงมากแต่ก็มอดไวเพราะมันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับมันมอดไวแต่ทีเนี้ยเราไม่ได้ทำถ่านไงเราต้องการไฟแรงๆอยู่แล้วเพราะมันเป็นเตาจรวดนะเราเอาไม้พาเลทอย่างเงี้ยถ้าเราเจอข้างทางนะครับเรามีเตาเนี่ยเราใช้ตัวนี้แหละนะครับ work ที่สุดนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ไม้ไผ่นะครับโอ้ยไม้ไผ่ต้องตัดเป็นชิ้นนะครับไม้ไผ่เนื้อแน่นๆแบบนี้นะเราตัดเป็นชิ้นเลยชิ้นประมาณเนี้ยนะครับประมาณ 4-5 นิ้วก็ได้นะครับประมาณเนี้ยเป็นท่อนเป็นท่อนเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปเวลามันติดไฟปุ๊บเนี่ยนะครับมันแรงนะครับระหว่างเป็นท่อนแบบเนี้ยนะครับกับ เนี่ยแบนๆแบบเนี้ยนะครับอันไหนมันแรงกว่ากันนะครับ พูดได้เลยว่าเป็นท่อนแรงกว่าตัวเนี้ยไฟติดดีนะครับไฟติดแต่ มันเกิดการเผาไหม้ที่เร็วนะครับแล้วก็ไฟก็มอดไวนะครับแล้วเป็นขี้เถ้าซะส่วนใหญ่นี่เห็นไหม ค่าเจือ นี่นะครับ อันนี้เราหุงข้าวกันจริงๆนะครับเนี่ยไฟยังแรงอยู่เลยเห็นไหม อันนี้เป็นเรื่องจริงเทคนิคที่สำคัญคือฟืนนะครับแล้วก็ไม้ผุก็ไม่ควรเท่าไหร่ไม้ผุเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็กลายเป็นขี้เถ้าหมดเลยนะครับอันเนี้ย ฝากไว้เป็นเทคนิคนะครับก็จะมีที่แรงๆนะที่คนมองข้ามกันก็จะมีนี่แหละนะครับไม้พาเลทนะครับหนึ่งนะครับแล้วไม้ไผ่เนี่ยควรที่จะเอาไว้ในการก่อเชื้อนะครับไม้แบนๆเนี่ยก่อเชื้อนะครับ ไม้แบนเนี่ยก่อเชื้อแล้วก็ ไม้หนาๆแบบเนี้ยตัดนะครับตัดให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ยเป็นท่อนตันๆแบบเนี้ยดีนะครับไฟมันแรงนะครับแล้วก็ โดยทั่วไปนะครับฟืนที่ใช้เนี่ย มันก็จะมี ที่ผมใช้นะ เก็บเอาเลยเศษนะครับ เศษแบบนี้นะครับเศษแบบนี้ก็ใช้ได้ เนี่ยพวกเศษแบบรากไม้แบบนี้นะครับ พวกเศษรากไม้แบบนี้นะครับเนี่ยไม้แบบนี้ที่เป็นรากไม้สักหรืออะไรที่เขาขุดทิ้งเนี่ยอย่างเงี้ยเรามาตัดเป็นชิ้นเล็กนะครับไฟยิ่งแรงนะครับแต่เป็นชิ้นเล็กๆพอมันไหม้เนี่ยมันแรงมากแล้วมันทนนะครับมันจะไม่เป็นขี้เถ้าง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการหุงข้าวของท่านน่ะสุกแน่นอนถ้าไปแคมปิ้งนะยิ่งค่ายลูกเสือเนี่ยนะครับพกไปด้วยนะครูตบกระบาลเลย ครูจะฝึกการ <laughs> หุงแบบเอาหินมาตั้งก่อเป็นเตาดันเอาเตาจรวดไปนะครับได้กินเร็วกว่าเพื่อนนะครับ ก็อย่าเอาไปนะเดี๋ยวครูเบิร์ดกระโหลกเอานะครับนอกจากครูจะไปแคมปิ้งเองหรือเราจะไปแคมปิ้งแบบว่า เที่ยวก็แล้วแต่นะครับแต่ถามว่าอย่างเงี้ยเจอเศษไม้ตามอ่างเก็บน้ำนะครับหรือเราไปสถานที่ต่างๆที่เราไปแคมปิ้งข้างทางเนี่ยอันเนี้ยของดีเลยนะครับอันเนี้ยแน่นมากนะครับอย่างเงี้ยยิ่งเนื้อแน่นแข็งๆเงี้ยแห้งๆแบบนี้นะครับไฟลุกทนนานแล้วก็ได้ความเร็วความแรงของไฟอ่ะค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับแล้วก็อาหารเราก็จะสุกเร็วนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับถ้าหุงข้าวก็ขยันคนไม่คนก็ไหม้ติดหม้อแน่นอนเพราะไฟมันแรงนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ให้เทคนิคไว้ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็เดี๋ยวผมสอนงานลูกน้องต่อก่อนแล้วกัน ลูกน้องก็จะคนหม้อข้าวหุงข้าวแล้วนะครับ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆเทคนิคดีๆก็เอามาฝากกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ก็จะมีอะไรสาระดีๆมาฝากกันเรื่อยๆนะครับคือผมทำแล้วเนี่ยก็จะหาจุดอ่อนแล้วก็ข้อเด่นมันแล้วก็เอามาลงในช่องนะครับสาระที่ส่วนใหญ่ที่ลงอ่ะก็คือเป็นของจริงทั้งหมดนะครับไม่ได้จำใครมานะครับยกเว้นแต่ ต้นแบบนะครับสาระเนี่ยสาระมันอาจจะจำมาเรื่องของ ทฤษฎีต่างๆแล้วเราก็เอามา adapt นะครับเอามา adapt ปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นเหมาะกับบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักน้ำนะครับการปลูกหญ้าเพงโกล่านะครับแล้วก็สาระอื่นๆอีกเยอะเลยในช่องนะครับก็ดูใน playlist ผมแยกเป็น playlist ไว้ให้นะครับการฝึกม้าการขี่ม้าอย่างเงี้ยนะครับก็มีเป็นประสบการณ์ตรงนะครับ มาเล่นกันดีแกเกาหัวหน่อยเกาหัวหน่อยเกาหัวหน่อยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจุ๊บๆ